ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะหนอนไหมทอดค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ เรามาชิมหนอนไหมทอดสิคะว่าจะอร่อยแค่ไหน สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูหนอนไหมทอดค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีหนอนไหมค่ะหรือว่าดักแด้นะคะแล้วก็ น้ำมันพริกไทยซอส ใบเตยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นใบเตยกันนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เตยที่ใช้เป็นเตยหอมนะคะ แล้วเราก็นำดักแด้นะคะมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ เราก็ได้หนอนไหมที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะค่อยนำไปทอดค่ะ แล้วเราก็นำกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ค่ะ มาซับน้ำนะคะซับน้ำในตัวหนอนไหมค่ะ เวลาเรานำไปทอดค่ะน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น ซับให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันใส่เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็นำหนอนไหมลงไปทอดค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟกลางๆค่ะ เราจะทอดให้หนอนไหมเหลืองสุกเลยนะคะ คอยคนไปด้วยนะคะเขาจะได้สุกพร้อมกันค่ะ เราจะสังเกตได้จากหนอนไหมสุกหรือไม่สุกให้ให้แตะตรงเนื้อตัวเขาค่ะจะเป็นตึงๆค่ะถ้า ถ้าตัวเขาตึงๆก็แสดงว่าเขาใกล้สุกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนะคะหอมความหอมของใบเตยค่ะ ทอดใบเตยกับหนอนไหมให้สุกไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะหนอนไหมทอดค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราตักพักใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็นำหนอนไหมมาปรุงอีกทีค่ะใส่ซอสนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะพริกไทยโรยนิดนึงค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จะได้ความหอมของพริกไทยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบทานหนอนไหมค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะหนอนไหมทอดหอมน่าทานมากนะคะ แล้วเราก็เทหนอนไหมใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะหนอนไหมทอด เราก็ได้หนอนไหมทอดที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ